ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคยนะ ในช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ เพื่อนๆคะ แม่หมอแบ่ง วันที่ตามศาสตร์นิรายณะนะคะ ซึ่งแต่ละศาสตร์วันที่อาจจะไม่ตรงกันนะคะ แต่ พลังงานใกล้เคียงกันนะคะ สามารถมารับชมรับฟังได้นะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้แม่หมอขออธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆนะคะ ขอสับพลังงานหน้าไพ่นะ ดูตัวตนความรักความสัมพันธ์ของเราก่อนสิว่า ชาวราศีมิถุนนะ ณ ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณ นับตั้งแต่ที่คุณเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอนะคะ คุณเป็นเช่นไรนะ พลังงานหน้าไพ่นะคะ พลังงานหน้าไพ่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่ออ่าเป็นไกด์ไลน์นะคะ ฟังเพื่อสนุกสนุกนะ อย่าจริงจังซีเรียสนะคะ เพื่อนๆคะนะ อย่าให้พลังงานหน้าไพ่กำหนดชีวิตเรานะคะ เพื่อนๆคะ นะ แม่หมอขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการคอมเมนต์นะคะ แม่หมอพยายามเข้าไปอ่านและพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์นะ หากคอมเมนต์ใดที่แม่หมอยังไม่ได้เข้าไปตอบ ขออภัยด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของแม่หมอนะ วันนี้แม่หมอมีพระสุรัสวดีเทพเทวี แห่งชายา พระพรหมนะ มหาเทพผู้มีเมตตาอยู่เบื้องหลังนะคะ อันสวยสดงดงามนี้นะ แม่หมอขอพลังงานไพ่ห้าใบนะคะ ดูตัวตนของเรานะ ณ ตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีพฤษภเป็นเช่นไรนะคะ ใบแรก The Hangman นะ ตามด้วย ไพ่ของคนคู่นะคะ นะ พลังงานหน้าไพ่ที่แม่หมอเห็นนะคะ ตามด้วยใบที่สาม สี่ไม้เท้า และ แปดไม้เท้า ตามด้วยสองดาบนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีเมษนะคะอะขออภัยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมิถุนนะ พลังงานหน้าไพ่ที่แม่หมอเห็นณตอนนี้ตัวตนของคุณ คุณเองน่าจะ เขาเรียกว่า ถูก เหมือนผูกรัดตาตึงในความรัก ขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆชาวราศีมิถุน หากคุณกับคนรัก เขาเรียกว่ามีปัญหากัน ณตอนนี้คุณเอง ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกใครเข้ามาในชีวิตได้อีกนะ คุณยังผูกตัวเองไว้ในกับความรักเช่นนี้นะคะ เห็นไหม The Hangman นี้เกิดขึ้นนะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะ ความรักครั้งนี้ คุณกับคนรักเป็นเหมือน The Lover ผู้นี้ คุณกับเขามีความผูกพันกันทางจิต หรือคุณกับเขามีความผูกพันกันตั้งแต่อดีตชาตินะ สวรรค์เบื้องบน เขาให้คุณกับเขาได้มาเจอกันในครั้งนี้ ความรักครั้งนี้มันจึงดูเหมือนแม่หมอคะ ทำไมเจอกับเขาครั้งแรก ทั้งที่ยังไม่ได้รู้นิสัยใจคอกันมากมาย ทำไมหนูถึง มีจิตผูกพันกับเขามากขนาดนี้นะ พลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะ หากคุณเป็นท่านชายที่มารับชมคลิปนี้ คุณกับเขา เขาเรียกว่ามีความรักที่ มันตัดขาดออกจากกันยากมากๆนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์หน้าไพ่ที่แม่หมอเห็น ความรักที่ผ่านมา ชาวราศีมิถุน คุณเอง เหมือนคนที่ถูกปิดตาเอาไว้นะ และกำลังหาทางออกในปัญหาความรักใช่ไหมคะ คุณกำลังเลือกตัดสินใจว่าคุณจะทำยังไงดีกับปัญหาความรักครั้งนี้ มันมีสองทางให้คุณเลือกนะ หากความรักครั้งนี้ คุณเองคบกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน อยู่ห่างไกลกันนะ คุณอาจจะมีปัญหาการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือคุณกับเขาอาจจะบล็อกการติดต่อสื่อสารกันนะคะ คุณกับเขา เพียงการส่องมองกันสื่อสารกันทางโลกโซเชียลเท่านั้นนะ หรือความรักครั้งนี้ คุณเองอยากจะสานความมั่นคงให้มันเป็นสี่ไม้เท้า แต่ความรักครั้งนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้น โดยที่คุณเองก็ยังไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนไปไหนได้นะ คุณถูกพันธนาการไว้อย่างนี้นะ คุณจึงต้องนิ่งเฉย ดูแลตัวเองนะ อยู่กับตัวเองไปก่อน โดยลำพังใช่ไหมคะ พลังงานที่แม่หมอเห็น แต่นับจากที่คุณมารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณกำลังจะตัดสินใจเลือกว่าคุณจะทำยังไงในความรักครั้งนี้นะคะ แม่หมอขอพลังงานอีกห้าใบนะคะ ดูคนที่เขาเข้ามาสานสัมพันธ์ความรักกับคุณนะ เขาเป็นคนยังไง เขาทำอะไรกับคุณไว้นะ หรือเขาเป็นใครที่เข้ามา พลังงานใหม่ๆเข้ามาไหม หรือเป็นพลังงานเก่าๆนะคะ ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับชาวราศีมิถุนนะคะ แม่หมอขอพลังงานไพ่ห้าใบค่ะเพื่อนๆคะ ใบแรก ห้าถ้วย ตามด้วย ไพ่ของ The Empress นะคะ ตามด้วยสามเหรียญนะ เขาบอกว่าคุณเองยังอาลัยอาวรณ์ในความรักครั้งนี้ หรือคนคนนี้ที่เราสานสัมพันธ์อยู่ หรือคนที่จะเราจะพบเจอในอนาคตนี้ เขาเป็นคนที่มีอดีตในความรักค่ะเพื่อนๆคะนะ สามไม้เท้า ตามด้วย สองถ้วยนะคะ เขาบอกว่าคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเรา เขาเป็นคนที่มีความสามารถนะคะเพื่อนๆคะ เป็นราชินีดินิสนี่นะ เป็นคนที่เก่งทั้งงานนอกงานในบ้านนะคะ เป็นคนที่ขยันขันแข็ง เก่งในทุกๆเรื่องนะ ความสามารถรอบด้านนะคะ คนคนนี้นะ หากใครได้ไปครอบครอง เอ่อ เขาสามารถให้ความอบอุ่นดูแลเราได้อย่างดีนะคะ แต่คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขามีอดีตที่ไม่สวยสดงดงามค่ะเพื่อนๆคะ เขาอาจจะมีความทรงจำในความรักที่ ยังอาลัยอาวรณ์ ยังตัดจบกับความปัญหาเดิมๆไม่ได้นะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีความฝังใจในเรื่องอดีตที่มันไม่ดีนะ คนที่เข้าออกออกในความสัมพันธ์ของเขา ทำให้เขาเองต้องเจ็บปวดใจนะคะ และยัง เหมือนคนที่ ยังไม่เปิดใจรับความรักใหม่ๆเข้ามานะ บางคนอาจจะเป็นคนที่มีกำแพงในตัวเองนั่นเองนะคะ คนคนนี้นะ หากเราไปคบเขาหรือติดต่อสื่อสารกับเขา เราต้องใช้ใจแลกใจเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆคะ เราถึงชนะใจเขาได้นะ หากเราชนะใจเขาได้ คนคนนี้เขาจะรักเราจนหมดใจนะคะ และซื่อสัตย์ต่อเรามากๆนั่นเองนะคะ หรือพลังงานอีกพลังงานหนึ่งที่แม่หมอเห็นความรักครั้งนี้ ชาวราศีมิถุนคะ คุณเองอาจจะได้ติดต่อสื่อสารหรือดีลกับคนที่เคยเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ แต่พลังงานเป็นลักษณะเข้าๆออกๆนะคะ และเขาเองยังเฝ้ามอง เฝ้ารออยู่นะคะ รอที่จะมาหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้คุณนะ รอให้ความรักครั้งนี้มันอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นใจ และเขาจะกลับมาแลกถ้วยแลกสัมพันธไมตรีที่ดีงามให้แก่คุณนั่นเองนะคะ แม่หมอขอดูบทสรุปความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีมิถุน แนวโน้มความเป็นไปได้ในอนาคตนะคะ นับจากที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ แนวโน้มเป็นไปได้อ่าเป็นลักษณะหน้าไพ่พลังงานหน้าไพ่ต้องการบอกอะไรกับเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆคะ แม่หมอขอห้าใบค่ะ ใบแรก ราชาถือถ้วย ตามด้วย ราชินีถือดาบ และ ราชาถือดาบนะคะ เพื่อนๆคะ ตามด้วยอัศวินถือเหรียญ และ เดอะซันนะคะ พลังงานหน้าไพ่ บทสรุปชาวราศีมิถุน แม่หมอดีใจด้วยนะ คุณได้หน้าไพ่พลังงานเดอะซัน เป็นใบที่ดีที่สุดของสำรับนะคะ เขาบอกว่าความรักของคุณมีแนวโน้ม จะไปในทางที่สดใสงดงามนะ ความรักที่มันมองเหมือนเอ่อคุณกับเขา มันมีการติดต่อสื่อสารที่บล็อกกัน หรือการติดต่อสื่อสารที่ต้องใช้ระยะทางในการเดินทางเข้ามาพบกัน ความรักของคุณที่มันหยุดนิ่งลง และความรักของคุณที่ตัวคุณเองกำลังจะตัดสินใจเลือกนั้น บทสรุปในความรักครั้งนี้ คุณกับเขามีพลังงานที่พอๆกันค่ะเพื่อนๆคะ เขาถือดาบ คุณก็ถือดาบนะ คุณกับเขาเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะ เขาก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดเช่นกันค่ะเพื่อนๆคะ ต่างฝ่ายต่างหยุดนิ่ง รอการตัดสินใจนะคะในความรักครั้งนี้นะ และคุณกับเขาแน่นอนค่ะพลังงานที่แม่หมอเห็น คุณกับเขาน่าจะเดินทาง หรือมีการติดต่อสื่อสารกันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะเพื่อนๆคะ คุณจะได้เดินทางมาหยิบยื่นเหรียญสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน เป็นเหมือนเดอะซันนะ ความสว่างไสว ความชุ่มชื่นในหัวใจ แสงสว่างนะ ความสุขสมบูรณ์รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ หากบางคู่กรณีอาจจะมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นไปได้นะคะ นะ แม่หมอขอดูบทสรุปพลังงานของ เราบรรดานางฟ้า เขาต้องการให้คำแนะนำอะไรกับเรานะคะ ใบแรก Fake You Fair ตามด้วย Shadow และ Protector นะคะเพื่อนๆคะ เขาบอกว่าความรักครั้งนี้นะ inner หญิง inner ชายในตัวคุณนะคะ ต้องการได้รับการปกป้องดูแลนะคะ ต้องการ เอ่อ เขาเรียกว่าให้คุณหาความสุขใส่ตัวเอง เขาได้มา protect ปกป้องดูแลคุณแล้วจากเหล่าบรรดายูนิคอร์นทูตแห่งสวงสวรรค์นะคะ Protector นะ Think Big Eye นะคะ Future ในอนาคตของคุณนะ เหล่าบรรดานางฟ้า เขาได้ประทานพรที่ยิ่งใหญ่ให้แก่คุณแล้วนะคะ จงรักษามันให้ได้นะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ของแม่หมอชาวราศีมิถุนนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคความรักครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ นะ วันนี้แม่หมอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ